นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยนะคะว่ากรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้มีการรวบรวมจำนวนราษฎรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาพบว่ามีจำนวนราษฎรทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หกสิบหกล้านห้าหมื่นสองพันหกร้อยสิบห้า คน ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ คน หรือว่าลดลงที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ซึ่งเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย หกสิบห้าล้านหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ไม่มีสัญชาติไทย เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน โดยจากจำนวนทั้งหมดค่ะก็เป็นราษฎรเพศชายอยู่ที่ สามสิบสองล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันแปด คน ขณะที่เพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามล้านแปดแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ด คนด้วยกัน ทางนี้จังหวัดและก็ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษค่ะ มีจำนวนราษฎรมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด คน ส่วนสมุทรสงครามค่ะเป็นจังหวัดที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คนสำหรับจังหวัดที่มีจำนวนราษฎรตั้งแต่ หนึ่งล้านคน มีจำนวน ยี่สิบ จังหวัดด้วยกัน กรุงเทพมหานครค่ะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ กว่า ห้าล้านสี่แสน คน นครราชสีมา กว่า สองล้านหกแสน คนด้วยกัน อุบลราชธานีค่ะ กว่า หนึ่งล้านแปดแสน คน เชียงใหม่กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน ขณะที่ขอนแก่นค่ะ กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คน โดยโฆษกกระทรวงมหาดไทยยังมีการระบุนะคะว่าทางด้านข้อมูลของทางปกครองทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการปกครองมีการรายงานค่ะว่าการปกครองส่วนภูมิภาคทั่วประเทศไทยเขามีจำนวนจังหวัดทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ แล้วก็มีตำบล เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล และหมู่บ้านกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน หมู่บ้านด้วยกันค่ะ